สวัสดีค่ะ พี่มิ
มาพบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel วันนี้เราจะไปปล่อยปลา
ผมจะเอาปลาไปปล่อย
จะเอาปลาไปปล่อยที่นา
ไปกันเลย ไปพี่มี่
แม่จะโดนไล่แม่ หนูใส่สีแดง
บ่
โดนไล่ยัง
ฮะ
ไล่ยัง
งัว งัวไล่พี่คิวล่ะ สีแดง
โอ้ ปืนก็สวยอ่ะ
ไป เมื่อยแล้วเว้ย เมื่อยแล้ว ผาฟืน ผาฟืนเมื่อยแล้ว
แม่ เอาไปเฮ็ดเก้าอี้กันเลย
เออ
โอ้ย บักตุ๊กแตงแม่นปะน่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel คือเก่าจ้า มื้อนี้พี่คิวไปจับปลามาจ้า มันมีแต่ปลาน้อยเลยจะเอาไปปล่อย ให้เด็กน้อยเอาไปปล่อย ใส่เสื้อดีๆ ลูก รูดซิปขึ้นดีๆ งัวบ่ไล่อีหล่าดอกไงไอ้คิว ดู ดูนาง มันบ่ไล่ชมพูลูก ชมพูมันชอบ จะพาเด็กน้อย
มันชอบ ชมพูมันชอบ มันเสีย
จ้ะ
มันรักคนบ่
พอไล่ไปเข็นฟืน จะพาเด็กน้อยเอาปลาไปปล่อยพี่น้องเลย ไปจับจากคนพี่คิว ไหนดูปลาที่จะไปปล่อยที่พี่คิว
สาม สาม สาม
ไหนดู นี่เด้อจ้า นี่ นี่
ที่แรก
ปลาหมอ ปลา
แม่
ปลาช่อน
ที่แรกสาม
จ้ะ
เจ้าแม่เขามาตามหาปุ๊บเขาก็เลยไป
ผู้ใด
โอ้ย นั่นเดียว อ้อยจ้า นั่นเดียว อ้อย นั่นเดียว อ้อย
แม่ ปลาคออยู่ใต้ต้นอันนี้
นั่นเดียว อ้อย
เห็นละ
ใช่ ใช่ เสียชมพูมัน
ปลาคอน่ะ มันสิหลบอยู่นำเฟียง นำตอเฟียง เข้าใจบ่พี่คิว
โอ้ อันนี้หลบในต้นพร้าวเลย
เต้
แม่ภาพ แม่ แม่
นั่นนั่นนั่น เก็บเงินขึ้นมาให้แม่ เอามาใส่ มาใส่
นี่แม่
เงินหล่น
ไม่สิบเด้อ
ไปบ่มี มีทางไป
ถ้าหัวมันสิเลีย มันสิเอาหัวมันเลีย เฮาแม่นบ่สิเสีย
แม่น แม่น
เดี๋ยวลูกไปเลย เลือดผากับเลือดไถอยู่นำกันเลย
ไป เราจะไปปล่อยปลากันพี่น้อง
ผู้ใดพอไรเก็บไถ
บ่ไถง่ายดอกไป พี่คิวไปจับปลามา ก็เลยจะเอาไปปล่อย แม่น พี่น้องเอ้ย แล้วจะจอดทำไมอยู่นั่นแหละ ไปพี่คิวเราไป ปล่อยให้นางเล่นอยู่คนเดียว นู่นเราจะไปปล่อยสระน้ำหนองน้ำนู่น ใส่เสื้อดีๆ สิพี่คิว ใส่เสื้อให้น้องสิ อย่าให้หน้าอกโดนลมอ่ะ หมวกก็ใส่ด้วย ดูว่าพี่จะใส่เสื้อให้น้องได้ไหม พี่อยู่ ป.3 เนาะ โอเค นั่นแหละเก่งมาก อย่าถอดหมวกออก พี่พิมพ์พูดไม่ค่อยฟัง ไป ตอนนี้กำลังจะไปทุ่งนากันแล้ว ไป เด็กหน่อย
โอ้
ปลาตัวเท่านี้เราก็เอาไปปล่อย
ยจะพูดเนี่ย โอ้ก็
ไป เริ่มต้นปีใหม่มาก็ให้เด็ก
ก็จะมาเบ็ดจ่าเบ็ด
น้อย ทำความดีด้วยการ
ขึ้นด้วย
เอาปลาเล็กๆไปปล่อย
หาไปทางพี่แล้วก็เลี้ยวมาทางพี่แล้วก็
ไปไม่ได้ไปเดินไปพี่คิวเดินไกลแล้ว
ทางคุณแล้วก็มา ทางพี่แล้วก็มาทางพี่ ทางพี่ทางพี่ทางพี่ว่าจะประคองไหนคนเลย ยิ้มเลย
ผู้ใดหายไป อ๋อไอ้โชดเอาไปแค่เอาโลด
จากที่พ่อหนึ่ง
เสือนี้สโกะ
เนี่ย ไอ้ตะโกมันจะอยู่ข้างใน
ฮะ เนี่ย
นั่นแหละ
ฮะ ได้ปลาใหญ่กะเอามาย่างก็ให้เพิ่นบ่ลูกสั่งเพิ่น ตัวน้อยเขาบ่กินเขาก็ไปปล่อย ตัวเล็กเขาตัวเล็กอยู่เราก็ไม่กินเราก็เอาไปปล่อยไปพี่พีมวิ่ง น้องกวางก็อยู่นู่นไงก็ไปเร็วๆพี่คิวถึงที่ปล่อยปลาก่อนนะ ไปเร็วๆเลย
ช้าๆนะมันโดนช้า
เฮ้ยเด็กน้อยอะไรเดินช้า รู้เลยว่าเด็กน้อยเดินช้าน่ะ ว่าวัวไม่ใหญ่ย้ายน่ะไม่ใหญ่ย้ายอยู่ไหนนู่นน่ะไม่ใหญ่ย้ายอยู่เทิงภูหนองนู่นน่ะ ไปเอิ้นมาเลยนู่นน่ะ นู่นน่ะพ่อใหญ่แรมนู่นน่ะ เอาแต่เปรียบเพื่อนน่ะไม่มาดูวัวตัวเองน่ะไปไปรีบไปพี่คิวจะถึงที่ปล่อยปลาแล้ว วิ่ง แมน ไปเรียกพ่อใหญ่แรมมาเลย โอ้ยตายแม่ เอาอ่อนพี่น้อง ไป ให้เด็กๆไปปล่อยปลา ไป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 ไม่ต้องมาทำเขา เขาเพิ่งแกนี่ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวแม่บอก ไป ก็ในหนองน้ำเราแหละไม่ใช่ตรงนี้ ฮะ เขาขุดอะไร เขาขุดอยู่ใต้หนองไง เดี๋ยวแม่จะบอกว่าปล่อยยังไง รอก่อน รอก่อน มาเอาวัวเลยไปสัน
เอาวัวทำไม
ไป เดี๋ยว ไปถึงที่ฮอดหนองน้ำแล้วพี่น้อง นี่พี่คิวลงมานี่ นี่ นี่เดี๋ยวเพิ่งปล่อยพี่คิว นะให้น้องพีมมาด้วย มาจับด้วยกันพี่กับน้องอ่ะ จับกับคู่ด้วยกันลูก ตอนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตอนนี้เด็กๆกำลังจะปล่อยปลาเหรอเด้อพี่น้อง อ้าวเทลงเลยลูก เอาเท พี่กับน้อง ไปเด้อ น้องพิมพ์เอาปลามาปล่อยไปเด้อ
เหลือสองตัว
เอาลงไป ไป
เนี่ยเขา
เออ
เอาละ
เด็กน้อย ไปแล้วลูกเขาลงไปในบ่อแล้ว ไปอยู่ในบ่อเด้อ
แม่อีแม่มึงปลาเล็ก
เออ
นี่นี่นี่
นั่นแหละเขาก็ลงไปในน้ำเรียบร้อย
น้องกลัวไปทางเผือกอะไร
เป็นเขาลงไปดิ
ลงไปในป่าเรียบร้อย คุณเห็นไหม เขาไปในป่าเนาะ
เจ้าเขาไปทางไหนเดี๋ยวพี่
เออปลาอีโตบเยอะแยะ
โอเคจ้ะ
ไปละเด็กน้อย
หาพ่อ
เด็กน้อยปล่อยปลาละ
เอ้ยฝนตก
อ้าวรู้สึกเป็นยังไงปล่อยปลาล่ะ
มีความดีใจ
รู้สึกยังไง
ปล่อยปลาครั้งแรก
อ้าวพี่คิวรู้สึกยังไงปล่อยปลา
รู้สึกดีใจปล่อยปลาครั้งแรก
ในปีนี้ในรอบปีนี้ ผมปล่อยปลาครั้งแรก
ปีนี้ผมปล่อยปลาครั้งแรก แม่มันอยู่ไหนมันหายไปไหน
หลายตัวเลยพ่อใหญ่ไรตัดปะปะปะ
ครับอันนี้พี่ไรไม่ได้ตัดหรอคะ
ไปปล่อยปลาเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกัน
หนูไม่อยาก
หนูไม่อยากกลับหนูก็ไปอยู่ห้มนู่นห้มเซี่ยวนู่น
ไม่อยากกลับก็ไปหา
ไปหาไม่ได้หรอกเพราะยายไลมาเอาฟืน
เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์
เราขี่มอไซค์ด้วย
ไปหายัง
นู่นไปดูวัวตาแรมนู่น
มันโดนด่ากันทำไมไอ้มันอยากบอกได้มันดันตัวมึงมันดันตัวกูยัง
ไปแล้วพี่น้องปล่อยปลาแล้ว เด็กๆปล่อยปลาแล้วก็จะเดินทางกลับ เดินทางกลับ ม่วนหลายพี่น้องม่วนม่วน ไปถือไปเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูกไป ปวดแขนอะไร ตัวเองยังกะยักษ์ ตัวเองอะ ยังกะยักษ์เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอะ ไปพี่คิวอะตัวเบ้อเร่อ พุ่นพี่คิววิ่งละ พี่คิววิ่งแล้ว โอ้ตาย <laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ด <laughs> ดูพี่คิวจะเป็นกระเทยแล้วจ้ะ พี่คิวเป็นกระเทยแล้วจ้า <laughs> พี่คิวเป็นกระเทยแล้วพี่คิวใส่ดอกไม้ เอา <laughs> พุ่นวัวยายหลาบพุ่นยายหลาบนั่งตองมองอยู่นั่น อันนี้วัวตาแรม ไป เอาพี่จะใส่ดอกไม้ให้น้อง เอาพี่จะใส่ดอกไม้ให้น้อง เอา
โอ้ยโอ้ยมันเริ่มมาแล้วนะ มันเริ่มมาแล้วนะ
ไป <laughs> อ้าวล่วงแล้ว
ไอ้คิวเป็นกระเทยนะไอ้คิวเป็นกระเทย
พี่คิวหันมาสิพี่คิวใส่ดอกไม้แล้ว
อ๋อกระเทย
พี่คิวใส่ดอกไม้แล้ว
กระเทยไปคนดิ
ไปละ <laughs> เล่นเล่นตามภาษาเด็กหน่อย เล่นเล่นตามภาษาเด็กๆ วิ่งเล่นตามภาษาเด็กเด็ก เด็กเด็กตามภาษาเด็กเด็ก อ้าวให้น้องถือ ให้น้องถือกระป๋องไปแล้วพี่น้อง ให้น้องถือกระป๋อง โอ้ย มือสั่นมือสั่น มือสั่นมือสั่นพี่น้อง เมียแล้วผู้น้องอ่ะ ผู้น้องเมียแล้วนั่งตอดปอดแล้วพี่น้อง นั่งตอดปอดแล้วตายบ่พี่คิว <laughs> นั่งตอดปอดแล้ว เสร็จภารกิจแล้ว เสร็จภารกิจแล้วจ้า ให้เด็กน้อยเอาปลาไปปล่อยแล้วไปจับเขามา หนีจากน้ำแห้ง เอาไปปล่อยแล้วจ้า เสร็จภารกิจของเด็กน้อย เอาปลาไปปล่อยแล้ว นางก็จะ ไปอาบน้ำ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ดพะนะ ช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ด ฮะ ไปแล้ว พี่คิวถึงบ้านแล้ว น้องพรีมวิ่งกลับมาหาแม่ เอ้ย เป็นหยังหลังงัวน้อย <laughs> งัวน้อยเป็นหยัง งัวน้อย งัวน้อยเป็นหยังจ้า งัวน้อยเป็นหยัง โอ้ งัวใหญ่ <laughs> งัวใหญ่ไปถ่าอยู่พุ่นแล้ว ไปย่าง คอยย่างไป งัวใหญ่คอยถ่า <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เด็กน้อย ไป ถึงบ้านเรียบร้อย